รถเป็นรอยนะครับ จะ enjoy ได้ยังไงนะครับผม สำหรับใครที่เคยใช้รถไปหลายปีแล้วครับ จะมีปัญหาคือเวลาเราเปิดประตูครับ จะมีรอยที่ร่องประตูนะครับ ดูไม่สวยงามนะครับ ดูแล้วมันมีปัญหาเหมือนเป็นรถเก่านะครับผมทุกปัญหาตัวนี้จะหมดไปนะครับ ถ้ารถเป็นรอยนะครับ เรามีอุปกรณ์แก้ปัญหาครับ คือเป็นฟิล์มป้องกันรอยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ อันนี้รถใหม่ก็ยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าใช้ไปใช้มาก็จะมีรอยตรงร่องประตูนะครับ อันนี้ติดคือติดฟิล์มกันรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ครับป้องกันรอยได้ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับคนรักรถนะครับ แล้วก็การปกป้องรอยขูดขีดข่วนนะครับ ที่เกิดจากการเปิดประตูนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่สนใจตัว ฟิล์มเบ้ามือเปิดนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักแต่ง GODTOWA ของเรานะครับผมเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ หรือส่งให้ฟรีนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผม